เขาเรียกไม้ตัวโฮโรสมา ผักปังได้นะชอบกินผักปัง
ยังไม่ทันได้เข้าบ้านเลย คนขยันสั่งงานแล้ว
ดอกไม้อันนี้นะถ้าลงอินเทอร์เน็ตบอกให้ใครเอาฟรีเขาก็มา เอาได้จ้ะเพราะว่า
Onko?
ตอนนี้เลิกงานแล้วจ้า เลิกงานแล้วก็ แวะป่าเด้อพี่น้องเด้อ แวะเอาโฮรุสมาไปผัด กินสักเวลาก่อน มันอ่อนๆอยู่เนี่ย อันนี้เป็นไม้ตัวโฮรุสมา ซาเสื้อเด้อ ปลายตะปลายติมปันเนาะ เอาไปผัดได้จ้ะ บอกเขานิดนึงว่ามันเอาไปผัดได้ เลิกงานมาแวะสักหน่อยนึง เอาอ่อนๆไปสักกำหนึ่งไปผัดแบบ ผักบุ้งอุ้ยพี่น้องงามๆเลยตรงนี้ อ่อนๆเลยจ้า เอาแต่อ่อนๆแบบนี้ ผัดสุกๆเด้อพี่น้องเด้อมันมียางเด้อ ถามว่าอร่อยไหมอันนี้มันเป็นยางคงเคลือบกระเพาะดีแหละ คิดว่าเด้อ เขาเรียกไม้ตัวโฮโรสมา มันเป็น นมจะหักออกมามันเป็น นม ก็เหมือนเห็ดน้ำนมนั่นแหละหักโป๊ะออกมาก็เป็นนม อันนี้มัน จะเป็นคนไหนกินผักปังได้นะชอบกินผักปัง กิน อันนี้ ก็เหมือนผักปังแหละ กินเก็บผักปังเมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้มันขึ้นเยอะกว่านี้ค่อยเก็บแช่ฟิตไว้กินจ้ะ อันนี้เก็บแบบนี้ไปก่อน ไปสักกำนึง เลิกงานมา คนไหนกินชอบกินน้ำพริกกะปิเด้อ อร่อยจ้ะ เอาไปต้มกินน้ำพริกกะปิ อุ้ยตรงนู้นอ่อนๆอยู่ มันรอฝนจ้ะเดี๋ยวเอาไม่หวาดไม่ไหวเก็บไม่หวาดไม่ไหวดอกจ้ะ ตอนนี้มันรอฝนอยู่เด้ออุ้ย ใบตำแยจะตอดเอาเนี่ย อุ้ยอ่อนๆเลย เอา เดินเลยมา เนี่ย มันกำลังขึ้น ตะมุตะมิก็มี เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้ผักบุ้งฝรั่งอีกสักเวลาหนึ่งก่อน เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน พักผ่อนมีแฮงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะงามเลย ปั่นจักรยานขึ้นโคกไม่ไหวพี่น้องเอ๋ย ย่างเอาเด้อ มันมีแต่โคกแต่เนินบ้านนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหูตะกร้า ตะกร้าห่อข้าว โอ้ย เดี๋ยวปั่นจักรยานลงโคกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คนน่ะไม่ค่อยมีเลยเด้ บ้านนี่เมืองนี่ หาคนดูยาก อุ้ย มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเรานี่โอ้ย มีสิ่งยั่วยุ ตลงตลาด ไปหาของกงของกินก็ง่าย เข้าตลาดไปซื้อไอ้เม็ดบรอกโคลีเนาะ จอดรถตรงนี้ อุ้ย นั่นจะพาร่มมา มาถึงบ้านเพิ่งจอดจักรยาน คนขยันสั่งงานแล้วพี่น้องเอ๋ย ปั่นจักรยานลงมอลงเนินมาเมื่อกี้ ยังไม่ทันได้เข้าบ้านเลย คนขยันสั่งงานแล้ว ยังตีหอบอยู่เลย ขยันจริงๆ
จะเอาดอกไม้ออก ดอกไม้อันนี้น่ะ ถ้าลงอินเทอร์เน็ตบอกให้ใครเอาฟรีเขาก็มาเอาได้จ้ะ เพราะว่าซื้อเบี้ยมันน่ะแพงมาก เบี้ยของเขา เหง้าของเขาเนี่ย มันแพงอยู่เด้ เหง้าละ 4 ยูโร 6 ยูโร เห็นเขาขายในตลาดในห้าง เบิ่งราวตากผ้าเอาไปทำตามเด้อพี่น้องเด้อ หมุนได้ด้วย
ดูอันนี้เดี๋ยวผลไม้เริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะ พอหิมะละลายพอมันอุ่นพอมันถูกแดดโอ้นี่แหละถึงบอกว่ามันมาทั้งดอกทั้งใบพร้อมกัน แต่แอปเปิลจะได้กินไหมปีนี้ไม่มีดอกเลยโอ้ไม่น่าเอตุแหละกุกเกีย
Joo. Äsken pyöri tuolla yksi mehiläinen.
Onko?
On jo.
แกบอกว่ารังไอ้นั่น รังแตนรังต่อของแกรัง ต่อรังแตน ฉันบอกแกบอกว่าแกอยู่ทั้งวันเลยตั้งแต่เธอไปทำงานฉันยังไม่ได้หยุดเลย ไปกินกาแฟแล้วฉันก็ออกมาแกบอก
Ahkera mies.
เพื่อนบ้านก็ชมว่าแกขยันขยันฉันเห็นแกทำตั้งแต่เช้ามาป่านนี้ ต้นไม้ต้นนี้แกก็เห็นไหมแกเลาะออกหมดแล้ว แกว่าแกขับรถตัดหญ้ายาก สะอาดมากปะปะ Aika siisti. แอปเปิลเป็นดอกแล้วค่ะ นึกว่าแต่จะไม่มีดอก กำลังตะปุตะปิอยู่เนี่ย เป็นดอกแล้วจ้ะ อุ้ยนึกว่าแต่จะไม่ได้กิน ฝนมันแรงเกิน มันหนาวด้วย เริ่มติดดอกแล้วค่ะ ดอกไม้ก็เอ้ามันมีเม็ดอยู่นี้ อันนี้ก็ปลูกด้วยหัวมันไม่ใช่นี่พี่น้องแต่ว่าทำไมมันเป็น อย่างกันเนี่ย ดำๆอยู่ตรงนั้น ดอกลิลลี่ก็กำลังขึ้นเต็มเลย อันนี้ดอกลิลลี่เด้อจ้าเด้อกำลังขึ้นตะปุตะปิตะมุตะมิอยู่นี่ นะ